ผมต้องขอกราบขอบพระคุณท่านเจ้าคุณอาจารย์ที่กรุณาให้ท่านอาจารย์คุณรัญจวนกับกระผม มาร่วมสนทนาและซักถามปัญหาเกี่ยวกับความสุขนะครับ
ก็ขอเจริญพร
ครับ คือผมเองเนี่ยมีข้อสงสัยอยู่ว่าเวลาผมอยากจะกินอะไรที่อร่อย ผมได้กินผมก็มีความสุข ผมอยากจะดูอะไรสวยๆงามๆเวลาผมหาของสวยๆงามๆอันนั้นมาดูเนี่ยแล้วผมก็มีความสุข อย่างนี้เนี่ยถือว่าเป็นความสุขหรือเปล่าครับ
เป็นเลยพร ก็ถูกต้อง
ครับ
แต่ว่าเป็นความสุขอย่างหนึ่ง หมายความว่ายังมีความสุขประเภทอื่นอีก
อืม
แล้วก็ยังมีปัญหา คือความสุขที่ว่านี่เป็นเรื่องที่ต้องวิเคราะห์กันต่อไปว่ามีผลดีผลเสียอย่างไรเรื่อง
หมายความว่าไงครับเป็นความสุขอย่างหนึ่งคือ ผมตาผมอยากจะเห็นของสวยผมได้กินลิ้นผมอยากจะได้ของอร่อยผมก็ได้อันนั้นก็เป็นความสุขอย่างหนึ่ง
เรื่องพร อ่า เรื่อง เรื่องพร ก็ถูกต้องอ่ะถึงได้บอกว่าถูกต้องแล้ว
ครับ
ก็ไม่ผิดเลยนะพรทางพระท่านยอมรับเลยแต่ท่านเรียกชื่อ ความสุขประเภทนี้เรียกว่ากามสุข หรือบางทีก็เรียกว่าสามิสสุขหรือสุขเกิดจากอามิส คือเกิดจากการเสพวัตถุนั่นเอง
ครับ
เริ่มพร
หมายความว่าประสาทสัมผัสของผมตาหูลิ้น
เริ่มพร
จมูกกายทั้งหลายนั้นได้สัมผัสในสิ่งที่ผมอยากผมก็มีความสุข
เริ่มพร เริ่มพร ใช่เริ่มพร
ตกลงอย่างนี้เนี่ยพอไหมครับถ้าผมสุขอย่างอย่างนี้เนี่ยครับ
ก็ ไม่พอ คือว่าที่ว่าไม่พอเนี่ยมันสามารถก่อปัญหาได้เยอะ
มีปัญหาอยู่ที่ไหนครับ
แล้วก็ชีวิตของเราคงไม่ใช่มีเท่านี้
ครับ
เพราะว่าเรื่องความสุขที่เกิดจากการเสพวัตถุนี่ พูดอีกสำนวนหนึ่งเขาเรียกว่าความสุขที่เกิดจากการได้การเอา คือว่าเราต้องอาศัยวัตถุภายนอก
ครับ
เนี่ยมันไม่ได้มีอยู่ในตัวของเรา เพราะฉะนั้นเราก็ต้องหามา เราต้องได้ต้องเอามา นี้ทุกคนก็คิดเหมือนกัน ต่างคนต่างก็ต้องได้ต้องเอาเมื่อต้องได้ต้องเอาก็ แย่งกันทีนี้ปัญหามันอยู่ที่ว่าทุกคนก็คิดว่าต้องได้มากที่สุดจึงจะสุขที่สุด ซึ่งมันก็จะเป็นความจริงแบบนั้นซะด้วย
ครับ
ถ้าเราจะมีวัตถุเสพมันไม่ใช่ว่าเท่านี้แล้วพอ มันต้องมีมากยิ่งขึ้นไป เมื่อมากยิ่งขึ้นไปก็มาถึงจุดที่ว่าต้องเสพมากที่สุดจึงสุขมากที่สุด
ครับ
เมื่อจะเสพให้ได้มากที่สุดก็ต้องได้มากที่สุดต้องเอาให้มากที่สุดแต่ละคนคิดอย่างนี้ก็ต้องแย่งกันแน่นอน
อืม
แล้วก็เกิดโทษก็คือการเบียดเบียนกันเอารัดเอาเปรียบกัน แล้วก็ผลไม่ใช่อยู่แค่มนุษย์เท่านั้นอันนี้เป็นผลเสียทางสังคมที่เดือดร้อนวุ่นวาย
ท่านเจ้าคุณอาจารย์หมายความว่าถ้าผมเสพอย่างนั้นเนี่ยผมจะ
ทีนี้ก็ เริ่มพร
ผมจะเบื่อก่อนที่จะอิ่ม พอเบื่อแล้วผมก็เลยแสวงหาเรื่อยเปลี่ยนรสชาติไปเรื่อยๆอย่างนั้นหรือเปล่าครับ
อันนั้นก็ เริ่มพร อันนั้นก็เป็นเพียงส่วนหนึ่ง คือว่า ในความหมายหนึ่งก็คือว่ามันจะชินชา กับวัตถุเท่าเดิมนั้นแต่ก่อนเคยให้ความสุข ต่อมาเท่านั้นนั้นไม่สุขซะแล้วมันต้องมากกว่านั้น
อืม ครับ
พอมากกว่านั้นเราก็หาให้ยิ่งขึ้นไป มันก็ทำให้เกิดการแย่งชิง
ครับ
อันนี้เป็นความหมายหนึ่งคือว่าเรามองหลายด้านมองในแง่นี้คือปัญหาสังคม การเบียดเบียนกันสองก็คือว่า เราจะเอา วัตถุมาเสพจากที่ไหนก็เอามาจากทรัพยากรธรรมชาติส่วนมากนั้นโดยระบบนี้การหาความสุขแบบนี้ก็จะนำไปสู่การทำลายทรัพยากรธรรมชาติ
ครับ
การบริโภคมากขยะมากเป็นต้นก็หมายความว่าเกิดปัญหาสิ่งแวดล้อม
อืม
แต่อีกด้านหนึ่งก็คือชีวิตของตัวเอง ชีวิตของตัวเองก็ไม่ใช่มีความสุขแท้จริง เพราะว่ามันเป็นไปกันด้วยความเร่าร้อนมันพร้อมกับความเร่าร้อนกระวนกระวายดิ้นรนทะยานหา พร้อมกันนั้นก็เกิดปัญหาความหวาดระแวงกับผู้อื่น
ครับ
ก็เกิดไอ้เรื่องตัวความทุกข์ความเดือดร้อนในใจของตัวเองด้วยตกลงว่าโดยวิธีนี้แล้วมันจะเสียสามด้าน คือหนึ่งทางสังคมมีปัญหาเบียดเบียน สองทางสภาพแวดล้อมเกิดการทำลายสภาพแวดล้อมทั้งโดยการทำลายทรัพยากรและโดยการที่ต้องผลิตมาให้มากเกินควรแล้วก็ทำให้เกิดผลเสียสภาพแวดล้อมโดยอ้อมจากการผลิตนั้นเช่นการระบายของเสียไปในอากาศในน้ำเป็นต้น และก็สามก็คือผลเสียต่อชีวิตของตนเองที่ว่า มันทำให้เกิด ความเร่าร้อนกระวนกระวาย
ครับ
แล้วก็นอกจากนั้นก็คือการที่มนุษย์ไม่พัฒนา
อืม
นะ
ครับ ท่านอาจารย์รัญจวนเห็นอย่างไรครับในกรณีนี้ครับ
ที่ท่านเจ้าคุณอาจารย์ท่านได้กล่าวมาก็เป็นความที่สมบูรณ์นะคะ แต่ดิฉันขออนุญาตแถมนิดนึงอย่างคนชาวบ้านนะคะ อย่างที่อาจารย์กล่าวมาดิฉันรู้สึกว่าเป็นความสุขที่ได้อย่างใจของตัว
อืม
แล้วเราก็คิดว่าอันนี้แหละคือสุข ซึ่งคนส่วนมากมักจะรู้สึกอย่างนี้ แล้วก็เลยไม่รู้สึกตัวว่ามันจะนำปัญหาอะไรตามมาเหมือนอย่างที่ท่านเจ้าคุณอาจารย์ท่านได้กล่าว ซึ่งเป็นสิ่งที่น่าเสียดาย ดิฉันจึงเรียกว่าสุขอย่างนี้เป็นสุขร้อน ที่สะกดด้วยกอไก่ เพราะว่าพอได้มาแล้วก็ยังอยากจะได้ต่อไป แล้วก็เพื่อจะไขว่คว้าหาเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น โดยไม่รู้สึกว่าในขณะนั้นไอ้อัตราความต้องการภายในใจของตัวเนี่ยมันได้ทวีขึ้นสักเท่าใด ไม่รู้สึก เพราะมีความรู้สึกแต่อยากจะต้องการอย่างเดียว ก็กระเสือกกระสนไปเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นความสุขอย่างนี้ไม่ใช่ว่าไม่ถูกต้อง ก็เป็นสุขที่มนุษย์เราต้องการ แต่ก็อยากจะนึกซะอีกนิดหนึ่งว่ามันเป็นสุขกอไก่นะ ให้ระมัดระวัง เพราะไอ้สุขที่เราแสวงหาจริงๆนั่นนะคือสุขขอไข่ใช่หรือเปล่า
อืมครับท่านอาจารย์บอกว่าสุขอย่างร้อนเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ทำไมถึงไปเทียบกับร้อนครับ
ก็เพราะว่าในขณะที่เราได้อย่างใจเนี่ยนะคะ เราก็ไม่ได้พอใจเพียงแค่นั้น พอเราได้มาเราก็อยากจะได้ต่อไป และในขณะนั้นก็เกิดความวิตกกังวล เราจะไปหาเพิ่มขึ้นได้อย่างไร ถ้าสมมติเงินเรามีมีไม่เพียงพอ หรือว่าโอกาสเราหาไม่ได้ เราก็จะนึกอยู่เรื่อยในใจ ทำให้เกิดความวิตกกังวล แล้วก็ความรุ่มร้อน ความอยากจะได้
อืม
ฉะนั้นจิตเช่นนี้ท่านบอกว่าไม่ใช่จิตที่เย็น ไม่ใช่จิตที่สงบ เพราะฉะนั้นเมื่อมันไม่สงบมันไม่เย็นมันก็คือร้อน
ครับ
เพราะฉะนั้นดิฉันจึงเรียกว่าเป็นสุขเผาไหม้เกรียมแต่ว่าเป็นเผาไหม้เกรียมที่เจ้าตัวไม่สำนึก
ครับ
สำนึกขึ้นมาเมื่อไหร่มันก็พองเกรียมซะจนกระทั่งเกือบจะแก้ไม่ได้
ก็มองไม่ค่อยเห็นใช่ไหมครับเพราะว่าอย่างผมเนี่ยบางทีอยากกินของอร่อยอร่อยก็อุตส่าห์ขับรถไปพบกับของอร่อยอร่อยแล้วผมก็รู้สึกว่าผมก็พอใจ อย่างนี้เนี่ยจะจะจะว่ามันสุขอย่างร้อนอย่างไรครับ
ก็ลองนึกดูสิคะว่าในขณะที่ขับรถไปเนี่ยนะคะ จากจุดตั้งต้นยิ่งในกรุงเทพเนี่ยอาจารย์ก็คงเห็นชัดเลยใช่ไหมคะ กว่าจะถึงจุดหมายปลายทางที่ต้องการ
ครับ
จราจรแน่นอึดอัดในขณะที่จะไปถึงยิ่งถ้าท้องหิว ในขณะนั้นจิตใจที่อยู่ในรถเนี่ยไม่มีความสบายเลย
อืม
มันก็เป็นสุขร้อนแล้ว พอได้รับประทาน ถ้าเผอิญเราเคยรู้ว่าที่ร้านนี้อร่อย แต่เผอิญทุกอย่างมันเป็นอนิจจังแม้แต่เรื่องของการทำอาหาร ถ้าสมมติว่าวันนั้นเกิด อะไรฮะพ่อครัวที่ทำเนี่ยเขาเกิดอารมณ์ไม่ดีขึ้นมาเขาทำอาหารไม่ได้ดีอย่างที่ต้องการไอ้ที่ตั้งใจว่าจะอร่อย มันก็ไม่อร่อยเกิดความผิดหวังตามขึ้นมาอีกแล้ว
ก็ถ้าผมจะเปลี่ยนเจ้าเลยครับ
เปลี่ยนเจ้าในขณะนั้นนะคะทันไหมคะ
<coughs> ครับ
ก็เชื่อว่าจะไม่ทันใช่ไหมคะเพราะไปถึงร้านแล้วแล้วก็หิวเต็มทีใช่ไหมคะ
ครับ ครับ
ถ้าจะเปลี่ยนเจ้าก็เป็นคราวอื่นก็หวังเอาไว้สำหรับคราวอื่นว่าเราจะไปที่เจ้าอื่นแต่เสร็จแล้วพอไปที่เจ้านั้นก็ไม่แน่อีกเหมือนกันว่าเราจะได้เพราะไอ้ของอาหารสดที่เขาอาจจะมีเผอิญมันเกิดขาดตลาด เราไม่ทราบเลยเพราะฉะนั้นถ้าหากว่าเราหวังว่าเราจะได้สิ่งที่เราต้องการในลักษณะที่ว่าให้ได้อย่างใจฉัน มันมักจะออกมาเป็นสุขกอไก่ค่ะ
ครับ